สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับลูกหมูเพชรยนต์นะคะ ในช่องลูกหมูรถครอบครัวมือ2เกรด A นั่นเองนะคะ วันนี้ลูกหมูพามาอัปเดตสต็อกกันอีกหนึ่งรอบนะคะเผื่อพี่ๆท่านไหนเนี่ยอยากดูหลายๆคันเนาะไม่อยากดูคลิปเดี่ยวคันเดียวนะคะ คลิปนี้นะคะมาอัปเดตให้เลยนะคะสำหรับรถครอบครัว พี่ๆท่านไหนมี plan อยากใช้รถนะคะ แล้วก็อยากได้เป็นรถครอบครัวเนาะเป็นคันแรกคันที่ 2 หรือคันที่ 3 ของบ้านนะคะ ให้ดูคลิปนี้ได้เลย ท้ายคลิปนะคะลูกหมูมีโปรโมชั่นให้แน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ รถของเราพี่ๆขาการันตีโครงสร้างให้นะคะ ว่ารถเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเปลี่ยนเครื่องตัดต่อมาแน่นอนนะคะ รถหน่วยงานประวัติศูนย์แท้ค่ะพี่ๆนะ ซื้อรถที่เพชรยนต์ซื้อรถกับลูกหมูพี่ๆได้ทั้งรถคุณภาพดีและได้ความสบายใจไปด้วย ใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ ก่อนปล่อยรถนะคะ ทางเรามีทีมงานจากบริษัทด้านนอกนะคะ มาตรวจเช็คให้มากกว่า 274 จุดนะคะ ก่อนพี่ๆรับรถกันแน่นอน พี่ๆมั่นใจได้เลยนะคะ ว่าซื้อรถของเราไปนะคะ บอกเลยนะคะว่ามีบริการหลังการขายที่ดีให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันแรกเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Isuzu Mu X นั่นเองนะคะ เลขทะเบียนตามนี้เลยนะคะพี่ๆคันนี้รถสวยมากๆเลยนะคะ เป็นสีดำด้วยนะคะ ไฟหน้าเนี่ยจะได้ในส่วนของไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime ไฟตัดหมอกคู่ล่างให้แล้วนะคะแม็กนะคะเป็นแม็กอลลอยปัดเงามาให้แบบนี้ยางปีใหม่ ๆ เลย ใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะพี่ๆคันนี้นะคะเป็นตัว 1.9 Dionic รถปี 2020 ไมล์ 59,000 ราคาอยู่ที่ 819,000 ค่ะพี่ขาคันนี้นะคะจะได้ในส่วนของเบาะหนังไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยด้วยนะได้ในส่วนของเบาะหนังไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้เนี่ยได้เบาะคูแม็กด้วยนะ เป็นเบาะเขาเรียกว่าเป็นเบาะเย็นเนาะเวลาจอดรถตากแดดเวลาเข้ามาเนี่ยส่วนมากมันจะร้อนใช่ไหมพี่ แต่ว่าเบาะคันนี้นะคะ มันจะทำความเย็นให้นะคะ เวลานั่งเนี่ยมันจะได้ไม่รู้สึกร้อนด้วย คันนี้นะคะจะได้ในส่วนของพวงมาลัย multifunction นะคะพี่ปุ่ม push start กุญแจ keyless มีหน้าจอ Android กล้องถอยเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยเลยนะคะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เป็นรถ7ที่นั่งที่น่าใช้งานนะ รถปีใหม่ไมล์น้อยค่ะพี่คันนี้ราคาอยู่ที่ 819,000 นะพี่ๆนะ ด้านท้ายนะคะก็ได้ในส่วนของเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ พี่ๆมีที่ชาร์จแบตให้ด้วย 3 จุดด้วยกันเลยนะคะ ด้านท้ายนะพี่ได้ไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ด้านท้ายเนี่ยมีกล้องถอยมีเซ็นเซอร์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ไฟท้ายไม่มีรอยเหลืองไม่มีรอยแตกเลย นี่คือพับเบาะไว้ให้นะคะเผื่อพี่ๆท่านไหนเนี่ยนะคะมีครอบครัวเล็กนะ คนในครอบครัวไม่เยอะเนาะก็สามารถพับเบาะแล้วก็เก็บของได้เวลาไป outing ต่างจังหวัดกันนะคะก็สามารถขนของได้เยอะเลยโครงสร้างตัวรถค่ะพี่ๆนะดูได้เลยหัวน็อตไม่มีร่องรอยการขยับนะคะนี่คือข้อดีของรถที่เพชรยนต์นะพี่ๆนะรถของเรานะคะรับประกันโครงสร้างไว้แน่นอนนะคะ อ่ะเรามาดูสีแดงกันบ้างดีกว่าเผื่อใครชอบเนาะสำหรับสีแดงเนี่ยตอนนี้มีอยู่2คันด้วยกันนะคะเดี๋ยวมาดูคันนี้กันก่อนเลยคันนี้เป็นตัว 1.9 Dynamic เช่นเดียวกันนะคะรถปี 2019 คันนี้อยู่ที่ 779,000 ค่ะพี่นะสำหรับคันนี้นะคะราคาก็จะเบาลงมาเพราะว่าเป็นรถปีเก่ากว่า1ปีเนาะแต่ได้ในส่วนของเบาะไฟฟ้าเหมือนกันนะเบาะหนังแต่ว่าจะไม่ได้เบาะ Coolmax นั่นเองนะคะกุญแจ keyless ปุ่ม push start ค่ะพี่คอนโซลภายในคือเหมือนกันหมดเลยนะคะแล้วก็มีจอกลางให้ด้วยนะสำหรับคันนี้นะพี่ๆนะ มีจอกลางนะคะไว้ให้น้องๆหนูๆเนี่ยดูการ์ตูนนะคะหรือว่าให้พ่อแม่นะคะเวลาเดินทางเนาะเขาได้ฟังเพลงนะคะจะได้ enjoy ไปกับการเดินทางของเราด้วยนะจ๊ะอ่ะคันนี้ราคาอยู่ที่ 779,000 นะพี่นะ ถ้าสนใจคันนี้นะคะแคปรูปแล้วก็ทักมาได้เลยนะคะลูกหมูทิ้งเบอร์ไว้ให้แล้วนะเบอร์ลูกหมู add ไลน์ขึ้นนะคะ0930698581 นั่นเองนะคะอ่ะมาดูคันนี้กันบ้างนะคะคันนี้เป็นตัว Toyota Fortuner 2.4V รถปี 20 นะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ 919,000 นะอ่ะเดี๋ยวเพิ่มแสงให้นิดหนึ่งเนาะคันนี้ได้เป็นสีเทาดำไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime ไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะไปดูภายในกันนิดหนึ่ง คันนี้นะคะภายในเนี่ยเขาจะได้ในส่วนของเบาะหนังสีน้ำตาลเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะคะพี่ขาได้เบาะไฟฟ้าด้วยกุญแจ keyless ปุ่ม push start อยู่ตรงนี้นะพวงมาลัย multifunction นะคะจอกลางนะคะเป็นจอ Android นะมีกล้องถอยเชื่อมต่อมือถือได้หมดเลยนะพี่ๆบลูทูธเชื่อมได้ Air Auto เกียร์ออโต้นะคะมีปุ่ม Eco Mode Power Mode ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลทั้งคันเลยค่ะพี่ นี่เลยนะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลทั้งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้สีเทาดำสวยงามมากๆเลยด้านท้ายไฟท้ายเดิมโรงงานไฟเบรกดวงที่3มีให้กล้องถอยเซ็นเซอร์มีให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้เนี่ยจะได้ในส่วนของประตูด้านหลังไฟฟ้าด้วยนะพี่นะ สำหรับ Fortuner พี่ๆรู้กันดีอยู่แล้วเนาะเรื่องสมรรถนะการขับขี่เนี่ยค่อนข้างที่จะอึดถึกทนอยู่แล้วนะคะสำหรับใครชอบที่รถขนาดใหญ่เป็นรถครอบครัวนะคะก็แนะนำ Fortuner ได้เลยนะคะหรือถ้าใครชอบความออปชั่นเยอะ นะแล้วก็รูปโฉมทันสมัยก็ไป MU-X ได้เลยนะคะอยู่ที่พี่ๆชอบแบรนด์ชอบรูปโฉมตัวรถกันด้วยเนาะ อ่ะนะคะ ประตูก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คันนี้เลยนะคะ คันนี้สีขาวพี่ๆต้องชอบกันแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว Isuzu Mu X นั่นเองนะคะอ่ะไม่เป็นไรติดจอง คันนี้ติดจองไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูคันนี้ดีกว่า คันนี้หนูนำเสนอมากๆเลยพี่ๆ คันนี้นะคะเป็นตัว m ิ X นะคะ ราคาอยู่ที่ 539,000 นะ เป็นตัว 2.5 DVD ค่ะพี่รถปี 14 นะคะ สวยงามมากๆ ได้เบาะหนังสีครีมภายในนะคะสำหรับคันนี้นะ ดูได้เลยนะคะ ความกว้างขวางนะคะ แล้วก็เรื่องเขาเรียกว่าสภาพตัวรถเนี่ยยังดีอยู่เลยนะคะคันนี้นะ มีกล้องหน้ากล้องถอยให้นะคะ เดี๋ยวติดเพิ่มให้ไม่ต้องห่วงเลย ราคาดีมากๆเลยคันนี้นะคะ 539,000 นั่นเอง ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ทักบ้านเขียวหาลูกหมูได้เลย ราคาดีแบบนี้นะคะ มีอยู่คันเดียวแล้วด้วยนะพี่ๆนะที่ราคาดีขนาดนี้นะคะ สวยงามครบถ้วนสมบูรณ์แบบเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime ไฟตัดหมอกคู่ล่างมีให้เรียบร้อยนะคะ สวยงามมากๆเลยสำหรับรถครอบครัวของเรานะคะ ที่มาอัปเดตวันนี้นะพี่ๆนะ สนใจคันไหนเป็นพิเศษแจ้งได้เลยนะคะ แจ้งได้เลยไม่ต้องเกรงใจอยากดูคันไหนเป็นพิเศษคันไหนเดียวเดียวพิเศษ แจ้งได้เลย คันนี้นะคะเป็นตัว m ิ X นะคะ คันนี้ได้ในส่วนของสีเทาดำด้วยนะคันนี้สีเทาดำนะคะ เป็นเครื่อง 3.0 Dionic รถปี 2019 คันนี้ 789,000 ค่ะพี่ นะได้เบาะไฟฟ้าเหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้เบาะ Coolmax นะพี่ๆนะ ภายในออปชันนะคะ MU-X เหมือนกันหมดเลยเนาะมีจอกลางให้อะไรให้เรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัวโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะคะ คันนี้เป็นตัว Isuzu Mu X นะคะ คันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง 1.9 นะคะ Elegant รถปี 21 ไมล์ 18,000 คันนี้1,880,000นะ คันนี้อยู่ที่ราคา 1,080,000 บาทนะคะ ได้เบาะปรับไฟฟ้านะคะ ได้เบาะ Coolmax ด้วยพี่นะ จอใหญ่ๆ แบบนี้แอร์ออโต้เกียร์ออโต้ค่ะพี่คันนี้มีเบรกโฮไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ รูปโฉมทันสมัยน่าใช้งานมากๆเลย พวงมาลัย multifunction cruise control นะคะ ด้านท้ายนะ เดี๋ยวเราไปดูกันสักนิดหนึ่งนะคะ รูปโฉมเขาเนี่ยก็จะโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ เปิดดูด้านท้ายกันเซ็นเซอร์ถอยมีให้ไฟเบรกดวงที่ 3 กล้องถอยมีให้เรียบร้อยครบคันเลยนะคะ เบาะสามารถพับได้เหมือนเดิมเลยค่ะพี่สำหรับใครที่มีครอบครัว 5 คนนะคะ หรือใครมีครอบครัว 7 คนนะคะ ก็สามารถเปิดเบาะพับเบาะขึ้นมานะคะ แล้วก็เดินทางไปด้วยกันได้เลยนะคะ สนใจคันไหนเป็นพิเศษนะพี่ๆทักหาลูกหมูได้เลยนะคะ หรือแจ้งใต้คอมเมนต์ได้เลย หรือว่าโทรหาลูกหมู add ไลน์มาก็ได้นะคะ 0930698581 นั่นเองพี่ๆท่านไหนสนใจคันไหนเป็นพิเศษแจ้งได้เลยนะคะ วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อนนะพี่ๆอย่าลืมโปรโมชั่นนะคะสำหรับลูกค้าของลูกหมูนะคะ โปรโมชั่นของลูกหมูมี warranty นะคะ มี warranty มีรับประกันให้นะคะ แถมประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 1 ปีหรือ 20,000 โลซ่อมศูนย์นะ แถมประกันฉุกเฉินให้อีก 1 ปีนะคะ พี่ๆยังไม่พอวันรับรถนะคะ มีน้ำมันให้อีก 2,000 บาทเลยนะคะถือว่าเป็นเงินขวัญถุงวันรับรถแล้วกันนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆกันนะคะ ใครสนใจคันไหนนะพี่ๆนะติดต่อหาลูกหมูได้เลยนะคะ วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย สวัสดีค่ะ